มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า จูน J และจิ๊บมีเงินรวมกัน 1,200 บาท จูนมีเงินเป็น 60% ของ J และจิ๊บมีเงินเป็น 80% ของ J จงหาว่า J มีเงินเท่าใด เราไม่รู้ว่า J มีเงินเท่าไหร่นะครับเราให้ J เป็นตัวแปรก็แล้วกันนะครับJ ให้เป็นตัวแปร J ก็แล้วกันนะให้ J เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เขาบอกว่าจูนเนี่ย มีเงินเป็น 60% ของ J 60% ของ J ก็คือ60ส่วน100คูณ J นั่นเองนะครับ60ส่วน100 J นะครับ จากนั้นเขาบอกว่า จิ๊บมีเงินเป็น 80% ของ J ก็คือ80ส่วน100คูณ J นั่นเอง หรือ80ส่วน100 J นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า จูน J และจิ๊บเนี่ยมีเงินรวมกันเป็น 1,200 บาทนะครับ แล้วก็ทั้ง3คนมารวมกันนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้คือ จูนนะครับ อันนี้คือจิ๊บแล้วก็บวกกับ J อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ J บวกกัน บวกกันเท่ากับ 1,200 นะครับผม จากนั้น เราก็แก้สมการครับ กรณีแบบนี้เนี่ย เราเอา100มาคูณตลอดนะครับเพื่อที่จะตัดตัวส่วนออกไป ก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ยขอเขียนใส่ด้วยกันเลยแล้วกันนะครับเขียนใส่นี่เลยเนี่ย100คูณ100คูณแล้วก็100คูณ j แล้วก็มาคูณในนี้ด้วยนะครับ ก็คือ100คูณทั้งสมการเลยเนี่ยคูณทุกอันเลยนะครับผม j ก็ต้องคูณด้วยนะครับ 1,200 ก็ต้องคูณนะครับจากนั้นมันจะตัดกันได้ครับ ก็คือเนี่ย100มันจะตัดกัน100เนี่ยมันก็จะตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น 60j บวกกับ 80j แล้วก็บวกกับ 100j นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ 60j บวก 80j บวก 100j เท่ากับ นี่ครับ 1,200 คูณกับ 100 ก็จะได้ 120,000 นั่นเองนะครับ 120,000 นะครับ ทีนี้ดูนะครับอันเนี้ย 60j บวก 80j แล้วก็บวก 100j นะครับเอาพวกนี้มาบวกกันเลยนะครับผมบวกกันแล้วก็จะได้เป็น 240j นั่นเองนะครับ เท่ากับ 120,000 นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างครับนี่ครับ240คูณอยู่ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นหารนะครับ ดังนั้น J ก็จะเท่ากับ 120,000 ส่วน240 นั่นเอง อันนี้มันตัดกันได้ครับนี่ครับชึบชึบ0ตัด0จากนั้นตัดได้อีกครับ ถ้าเกิดดูเลขง่ายๆเนี่ยเราเอา12ตัดก็ได้นะครับถ้าเกิดเราจะดูให้มันง่ายเนี่ย ชึบ12 2ได้24ชึบ12 1ได้12แล้วก็12 0 0 0ก็จะได้เป็น 1,000 หารด้วย2นั่นเองนะครับ 1,000 หารด้วย2ก็จะได้500ดังนั้น J เท่ากับ500นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตอบ500 บาทนะครับผม J มีเงิน500 บาทนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ